โอเคนะครับผมครับสวัสดี ท่านผู้ชมท่านกันเลยนะโอเคครับ วันนี้เราจะมาสอน โหลด GTA แบบพื้นที่น้อยครับ ใช้แค่300มันก็700แหละจำไม่ได้ครับสเปคต่ำก็เล่นได้ครับผม อย่างที่เราต้องมีคือ ES5 ครับ นะ ก็กดเข้าไปเลยครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์คุณดาวน์โหลดมาครับ ผมอยู่ไฟล์ดาวน์โหลดนะ อันนี้ผมใช้คำว่า อะไรวะ ใช้คำว่าสมมตินะครับ สมมตินะครับ เนี่ยครับ อันนั้นสมมติมีแค่2ไฟล์นี่นะ ครับ สมมติจะมีแค่2ไฟล์นะครับที่ผมลิงก์ให้ครับ ให้คุณกดแตกไฟล์นี้มาครับ กดแตกไฟล์ไปเลยครับ จริงๆนี้มันไม่ใช่ไฟล์นั้นนะครับ มันไม่ใช่ไฟล์นั้นครับ ไฟล์ผมทิ้งลิงก์ให้นะครับอันนี้ผมลบไปแล้วครับ คือมันเป็นไฟล์แบบสมมติอ่ะ มันไม่ใช่ไฟล์จริงๆครับ แต่ตัวเกมตัวเกมจริงครับ โอเคครับให้คุณ พอคุณแตกไฟล์มาคุณจะได้นี้มาครับ ครับ ให้กดเข้าไปอีกครั้งนะครับปึ๊บ ก็จะมีไฟล์นี้ครับ ให้กด ตัดหรือคัดลอกมาเลยครับ ผมจะตัดนะแล้วก็เข้าไปที่ Android ครับผม Android นี่นะ Android ครับเดี๋ยว เข้าไปที่ Android Data ตัวนี้ครับ Data นะครับ เข้าไปที่ ครับ พอเข้ามา Data ปุ๊บนะครับ ปุ๊บ ให้กดวางครับ ปุ๊บนะครับ แล้วมันจะวางให้นะครับแต่นี้ผมไม่วางนะ พอวางให้ปุ๊บนะครับให้คุณกดกลับไปที่ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดไป มาติดตั้งตัวเกม GTA นะครับ นะแล้วก็เล่นเลยครับนะครับ นะพอเข้ามาแรกๆครับผม โอเค นะครับใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งตกใจครับรอไปก่อนนะครับ ให้คุณกดนะครับนี่ครับ กดไปเลยครับตรงนี้ครับ กดปุ๊บ นะครับพอครับ ตอนแรกมาครับคุณต้องกดตัวนี้ก่อนนะ มันจะมีตัวนี้ให้กดนะครับ ปึ๊บนะครับ ตอนแรกมาให้คุณกดตรงนี้ก่อนนะ แต่อันนี้ผมกดมาแล้วไง โอเคครับกดนี้ปึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้คุณกดอันที่สองครับไม่ใช่กดอันแรกนะครับกดอันที่สอง ปึ๊บแล้วครับ กดอันที่สองปึ๊บ BMX นะครับ BMX เท่านั้น BMX BMX ครับ โอเคครับ ถ้ากดเข้าแรกจะหลุดนะครับ เดี๋ยวกดเข้ามาครับ เป็นอย่างนี้ครับผม จริงๆมันจะไม่ได้เกิดตรงนี้นะ มันจะเกิดไปไหนไม่รู้ครับ โอเคนะนี่ผมสมมติให้ดูครับ ก็ลงมอดอะไรไปหลายอย่างเลยนะ แต่ไม่ผมลงมอด สุดใจ ได้ ลงมอดอะไรไปสักอย่างครับ เราใช้เวลาเล็กน้อยครับ โอ้เชิด ยากจังเลยเพื่อนครับ คุณผมลงมอดกินตับไปนะ แต่มอด อันนั้นเองครับไม่อยากพูด นะมันต้องใช้เวลาหน่อย ที่มันไม่ใช้แล้วครับ เรื่องความอดทนครับ เดี๋ยว โอเคครับ ลงมอดไปหลายอย่างเลยนะครับใครอยากผมสอนลงมอดก็ คอมเมนต์ครับใต้คลิป โอเค มอดเลเดอร์นะ โอเค เอาเดี๋ยวเช็ดเค เดี๋ยว ผมคุยกับผู้หญิงนี่ก่อน เดี๋ยวมันก็มาลงผม มานี่ อะไร นี่คืออะไรครับ โอ้รอแป๊บนะ ต้องชักรำคาญกับมอดโคดเลยเด้อครับ โอเคครับผมขอเข้าเกมมา ใครผมสองมอดก็ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ครับ อันนี้พูดดังมากเริ่มดึก แต่ก็ไม่ดึกเท่าไหร่ครับ BMX โอเคครับไปจีบสาวกันได้ รอแป๊บหนึ่งไปหาสาวมาจีบ เอาคนนี้แล้วกันครับ สาวต้องรอเวลาหน่อย เดี๋ยวคุยกับเขานะครับ เดี๋ยว เจนเจน เจนเจน รอครับรอครับ มันต้องใช้เวลานะครับในการ จีบครับ ว่าลงมอดก่อนมันก็ไม่กี่ KB นะ โอเคครับ รอไปอีกนิดนึง ก็จะเป็นเมื่อกี้ครับ มันไม่จีบยากเลย นะ โอเค เจนเจนก่อน โอ้โหจีบยากมากครับ จะคุยได้ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จีบติดยากมากครับ แต่ความไม่เป็นไม่รู้นะครับ โอเคก็ ติดตาม นะ ไม่โหดมากครับผมชอบ Special Effect โหดครับ นะครับ ไปชนในตั้ง ไปชนในตั้ง ชนมาเข้าหาเงินทางรถมา ตำรวจทางไทยครับ ยินว่าไม่อยู่รถนี้แล้วชนคนอื่นหรือชนตำรวจก็ช่างจะไม่ติดดาวครับ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ได้เป็นอมตะนะครับยกเว้นโดนฮอยิงครับ โดนฮอยิงน่าจะเข้าอยู่นะ มันไม่ใช่สูตรอมตะนะครับโอเค ก็ตามนั้นนะ เขาใส่สูตรลงไปครับ สูตรอมตะครับ รถนี้สามารถยิงอยู่บนน้ำนะครับ มีรอยไฟอะไรอยู่นะ แต่เขาจะดิ่งลงน้ำจริงๆอ่ะ มันก็จะจมเลยนะครับ มันยืนบนน้ำได้นะแต่มันจะช้าหน่อยครับ แต่เขาดิ่งบนน้ำจริงๆอ่ะมันจะจมเลยนะ โอเคผมทำให้ดูครับ ดิ่งแบบพยายาม ลงน้ำอ่ะ กดน้ำไปอ่ะ มันจะจมครับ เดี๋ยวทำให้ดู น้ำไม่ไหนวะ ลงไปเลย เดี๋ยวทำการเช็ค วันนี้เงินพอครับ ผมบอกใครอยากให้ผมสอน มาก็ใต้คลิป มาดูกันว่ามันไม่ดีอย่างไร เดี๋ยวเช็คแค่นะ เดี๋ยวความเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปนะ แน่นอนว่าผมขี่รถห่วยมาก ขี่รถห่วยมาก ผมขี่รถนี่แบบ รอแป๊บหนึ่งอดใจ จะลองลงน้ำให้ดูนะ แต่เขาดิ่งลงน้ำจริงๆก็ ไม่บอกครับ ก็จมได้นะ เดี๋ยว ลอง อ้อมให้ใช่ไหมตรงนี้จะมีกำแพงกันได้เขาเล่นในคอม คอม เวลาเกมครับโอเคประมาณนั้น นะ ก็ขี่ลงน้ำได้ แต่ถามว่าขี่รถคันอื่นรถคันอื่นจะติดไฟได้ไหม ไม่ครับ รถคันอื่นก็งั้นครับ แต่ว่าจะดิ่งลงน้ำจริงๆเนี่ยประมาณนี้ แบบ จะลงน้ำแบบจะลงน้ำ แบบเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ดิ่งง่าย แต่ว่าข้อดีของรถนี้ก็คือนะ ผมครับโดนดิ่งน้ำก่อน มันจะตามเรามานะครับเมื่อเราเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะดิ่งน้ำให้ดูกัน เขาลงมัดมอเตอร์ไซค์อยู่นะ เห็นไหมเมื่อเราจอดตรงนั้นครับปุ๊บ เดี๋ยวบอกมัน ขี่ก็ได้เหรอ เพิ่งรู้ครับ นี่เพิ่งรู้จริงๆมันจะตามเรามาครับ แต่พอเหยียบเราทีนึงครับได้ขี้แตกครับ ไม่เป็นไรโอเคเราจะ ไปดูมอไซค์ผมลองเองให้ดู มันจะตามเรามา เดี๋ยวให้มันชนเราครับ บอกเลย นี่ครับนี่ครับ มอไซค์คันนี้ท่านไม่เคยเห็นแน่นอนครับ ท่านชมน่าจะเคยเห็นแน่นอนครับ มันเป็นมอไซค์ที่ผมลงมาครับ อะไรสักอย่างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่ามันไม่ work ครับ ผมขอลงนี้ดีกว่า โอ้เน่า นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณมากครับผม